สวัสดีครับ ผมโค้ชโอนะครับ วันนี้นะฮะมานำเสนอที่ดินผืนใหญ่ครับ เป็นเนื้อที่ขนาด สิบสอง ไร่ สอง งาน ยี่สิบหก ตารางวาครับ เป็นพื้นที่เหมาะกับการทำการเกษตรนะครับ แต่ว่าอยู่ห่างจากชุมชนเพียง ห้าร้อย เมตร เท่านั้นเองครับ อยู่ที่หมู่บ้านตำบลตำแยนะฮะ อำเภอพยุห์นะฮะ จังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งที่ดินดังกล่าวนี้นะครับ จะมีพื้นที่ใกล้เคียงกับแหล่งน้ำเหมาะกับการเพาะปลูก ยิ่งนักเลยนะครับขณะเดียวกันบรรยากาศก็เต็มไปด้วย แหล่งธรรมชาติมากมายของจังหวัดศรีสะเกษด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อนำไปใช้ในการเพาะปลูกนะครับ ถือว่าที่ดินผืนนี้มีความอุดมสมบูรณ์อยู่ในระดับที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากท่านใดอยากจะซื้อไว้เพื่อ การลงทุนในอนาคตนะครับ ก็ถือว่ามีศักยภาพ เพราะว่าที่จังหวัดศรีสะเกษตอนนี้นะครับ ก็มีการพัฒนาค่อนข้างมาก ประกอบกับชาวเกษตรกรก็มีการปลูกพืชเศรษฐกิจนะครับ อย่างทุเรียนภูเขาไฟอย่างนี้นะครับ ก็ทำให้ ที่ดินในจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยปรับราคาปรับตัวขึ้นสูงมากพอสมควรนะครับเนาะ ท่านใดสนใจที่ดินผืนนี้นะครับ ติดต่อได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับ เบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์กันได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวก็จะมีภาพคลิปของเนื้อที่ดินให้ดูนะครับ โดยเจ้าของที่ดินท่านเป็นคนถ่ายมานะครับ อ่าดูครับ
ที่ดินมีเสาไฟฟ้าเนี่ยค่ะ แล้วแปลงนี้ก็จะอยู่ทาง ขวามือค่ะ แปลงนี้ เนี่ยค่ะ
อ่ะโอเคครับ ก็เป็นภาพที่ดินนะครับที่มีการปรับปรุงแล้วนะครับ มีการถากถางเตรียมเพื่อจะทำการเพาะปลูกได้ หรือท่านใดครับอยากจะสร้างบ้านปลูกบ้านนะครับ เนื้อที่ สิบสอง ไร่กว่าๆราคาไร่ละ สองแสนห้าหมื่น บาทเนี่ย ผมถือว่าคุ้มสุดๆเลยนะครับเนาะหรือว่าจะใช้ในการลงทุนเพื่อรออนาคตที่มันจะปรับตัวสูงขึ้นในไม่ช้านี้นะครับ ก็ถือว่าควรจะรีบร้อนตัดสินใจซื้อกันได้เลยท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้าส่งมาเลยที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง หก สี่ แปด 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 นะครับ เบอร์นี้ทั้งโทรทั้งแอดไลน์นะครับ ขอย้ำนะครับที่ดินผืนนี้เป็นที่ดินพื้นที่สีเขียวนะครับ เหมาะแก่การเพาะปลูกหรือสร้างที่อยู่อาศัยได้นะครับ ส่วนธรรมเนียมที่ใช้ในการโอนนะครับ คนละครึ่งระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายครับ อ้าวท่านใดสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ